นี่คือไฟกระพริบโซลาร์เซลล์ติดการ์ดเรลรุ่น FL02D ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนถนนโดยเฉพาะ ตัวโคมผลิตจากพลาสติก ABS แข็งแรง ทนแดด ทนฝน มาพร้อมแผ่นทึบแสงอะคริลิก ช่วยกระจายแสงชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟ LED รวม 10 ดวง ให้ความสว่างสูง มองเห็นได้ไกลกว่า 500 เมตร ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 72 ชั่วโมง ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แถมยังติดตั้งง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100%และที่สำคัญผ่านมาตรฐานกันน้ำ IP68 ทนร้อน ทนหนาว ตั้งแต่-20 ไปจนถึง+70 องศา เหมาะสุดๆสำหรับถนนสายหลัก ทางโค้งหรือจุดเสี่ยงอันตรายต่างๆ FL02D ไฟกระพริบตัวจริงเรื่องความปลอดภัย มั่นใจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน